มาเลย ฮะ หนูจะไปเล่นตรงไหนลูก เอาบอมา play football มา เออเอาแม่เล่นได้แม่เล่นไปอ่ะบน
บา
หอมแก้มแม่หน่อยได้ไหมคะ หอมแก้มแม่อืมหอมแก้มแม่ดูสิโอ้ไม่ได้ค่ะ
เมียว
ไหนคะ
เมี
เอาเหมียวเหรอโอ้โห
บี
แมวตายแล้วนะหมูเด้อมานี่มา อ๋อดูดูดูเอาวิ่ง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 ตามมาเร็ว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 จ้าจ้าเอาให้พี่เอาให้พี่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  thank you อ่ะ เดี๋ยวอ่ะเล่นเลยเล่นได้ไหมอ่ะเตะบอลแล้วอ่ะให้พี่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 โอเคบายนะอ่ะให้พี่เอาไปให้พี่เร็วเอาไปให้พี่
Sorry. Thank you.
thank you บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายยังเหมือนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเครื่องบินเครื่องบินมาแล้วนู่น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 เครื่องบินมาเครื่องบินบ๊ายบายนั่นไงนี่ไงเครื่องบินมาแล้วว้าว